เนาะบาวโบเองก็ถือว่า อ่าได้พาน้องนุ่นมาเป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้เห็นวิวสวยๆงามๆแบบนี้นะครับของเมืองไทยนะฮะก็อื่นแต่ขอขอบคุณนะฮะห้างไอคอนสยามนะครับที่มีสถานที่งามๆให้พวกเขาได้ อ่านำเสนอเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ชมท่านใดนะฮะหรือว่าไอ้น้องเฮาที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเนาะอยากจะมานะบาวโบก็แนะนำให้มาได้เนาะพี่น้องเนาะการเดินทางแสนสะดวกสบายนะฮะอ่า บี ที เอส นะฮะนั่งรถ บี ที เอส มาลงที่สะพานตากสินนะครับแล้วก็ข้ามเรือมานะฮะหรือว่าจะนั่งรถ อ่ารถเมล์นะครับรถเมล์มาจากพระประแดงนะฮะก็สายหกนะครับมาได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาบูเองขออนุญาตลาทางผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะฮะสนับสนุนพวกเราโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับวันนี้คลิปนี้สำบายดีน้องนุ่นสบายดี สบายดีสหายสายลมบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว ว้าวประเทศไทยนะสวยงามนะฮะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะที่มาถ่ายรูปเซลฟี่งามๆสวยๆดีครับพี่น้อง โอ้โห เอาละครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้บาโบเองก็ได้ว่าอยู่ที่มุมสูงๆนะฮะของห้างไอคอนสยามนะชั้นที่เจ็ดนะครับตอนนี้เราก็พาน้องสาวลาวนะครับอยากเห็นมากนะฮะอยากเห็นหลายนะอยากเห็น อ่าสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจนะฮะแต่ว่าเขามากันช่วงมือฝนตกเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะแต่ถึงจะได้ก็แล้วแต่นะฮะ ความพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จอยู่หันฮะอย่าไปเหยียบน้ำนี่น้อง
ไม่
อันนั้นเป็นน้ำไหมนะ
หนูมองไม่เห็น
<laughs> นี่นี่สะพานนี่
หนูมองไม่เห็นเกือบลงน้ำ
พี่เคยโดนมาแล้วครั้งหนึ่งพี่เลยบอกน้อง
เอ้ามันใสมากเลยอะ จริง
อันนี้คือน้ำนะครับพี่น้องครับน้ำสาวลาวเป็นแบบ หนึ่งใบกระเบื้อง นี่เลยครับนี่คือไฮไลท์ของตึกมุมสูงๆแห่งนี้พี่น้องเอ้ยนะฮะฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมงดงามเสมอเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือประเทศไทยนะครับนี่คือสิ่งที่บ่าวโบเองอยากนำเสนอออกสู่สายตาชาวโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวน้ำเนพี่น้องฝั่งไทยเขาน้ำเนนะครับโอ้โห มื้อนี้เขาก็ได้มาเห็นโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับวิว วิวหลังฝนตกนะครับพี่น้องครับ นี่มื้อนี้มากับไผสำบายดีน้อง
สบายดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ไอโบนำเด้อจ้าสบายดีพี่น้องสปปลาวนำเด้อสวัสดีคนไทยด้วยนะคะ วันนี้มากับไอโบแล้วก็สหายสายลมจ้า
โอ้สายสายลมเป็นอยู่ไสเนาะ สายสายลมพี่น้องเอ้ยเนี่ย
สวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นเป็นช่องสายสายลมนะครับเดี๋ยวถ้าเพิ่ม
วันนี้มา
เอฟ ซี มันถามว่าเป็นผู้ใดเนี่ยเขาต้องแนะนำก่อนว่าสายสายลมเนี่ยคือผู้ใดสำคัญกับเฮาจังใดนะครับนี่คือสายสายลมนะครับผู้นะฮะให้ แนวทางเรื่องการท่องเที่ยวนะครับไปนู่นไปนี่เนี่ยก็จะมีพี่ๆนะพี่ๆนะเป็นคนไทยนะครับคือให้เอาให้พี่ๆแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับสายสายลมนะครับฝากช่องทั้ง YouTube Facebook ด้วยนะครับ ก็เป็นคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพนะครับก็ อยู่กรุงเทพมาสิบกว่าปีก็จะมีความรู้นะครับในกรุงเทพ ก็ติดตามช่องบ่าวโบ้แล้วก็น้องนุ่นนะครับก็ ก็หันมาทำ YouTube ด้วยก็เลยไปเที่ยวด้วยกันนะครับพาไปถ่าย YouTube ด้วยกันนะครับ
พี่ชื่อชื่อช่อง YouTube พี่ชื่อว่าอะไร
สหายสายลมครับ
แต่ช่องพี่ทำเกี่ยวกับอะไร
อ๋อสายสลมเหมือนกัน
ครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หลักๆก็จะเน้นไปเที่ยวลาวนะครับจะลงทริปไปเที่ยวลาว
อ๋อ
ก็เพิ่งไปเที่ยวมาเพื่ออ่าประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับก็ฝากไปดูได้เดี๋ยวทยอยลงนะ แล้วก็ Facebook สายสายลมนี่ก็ลงไว้ตลอดนะครับการไปเที่ยวลาว ก็ธรรมชาติสวยงามนะครับ ใครที่ชอบเมืองก็ติดตามคลิปได้เหมือนกันครับของบาโบนี่ถ่ายไว้เยอะเลยนะครับ
มากับสายฝนนะพี่เนาะ
<laughs> เรามากับฝน
วันนี้มียังอยากแนะนำน้อง
โอ้วันนี้น้ำพุนะไฮไลท์ ตอนสามทุ่มเนาะ เราอยู่มุมสูงจะเห็นน้ำพุได้ชัดเจนมากเลยนะครับ
ๆความรู้สึกแรกที่ได้เห็น
แล้วก็ นะโอ้
น้องนนท์เป็นยังไงบ้าง
ดีใจค่ะก็คือดูดิต่างชาติไม่ไม่ไปไหนเลยอะแม้ถึงแม้ฝนจะตกพี่พี่แบบความที่อยากรู้อยากเห็นน่ะจะไม่ให้น้องมาได้ยังไงก็คือแบบสวยมาก ไม่ไปไหนเลยเราก็สู้ชีวิตซะด้วยสิมีร่ม
ว้าว
ให้น้องนุ่น present ให้หน่อย
อ่ะ อ่ะเข้าร่ม
มองเห็นอะไรบ้าง
มองเห็นเรือจ้าแล้วก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็เห็นวิวกรุงเทพสวยๆงามมาก
โอ้สวยมาก
แบบอลังการสุดๆพี่ๆแบบ ท่ามกลางสายฝน
คือทุ่มสุดตัวเลยครับวันนี้ครับฝนตกเราก็ยังอยู่นะครับ
ทุ่มสุดตัว
สวยงามมาก
เพื่อที่จะได้มาเห็นสิ่งนี้ คือแบบอลังการแบบคุ้มค่าสุด
ตกลงฝนตกแล้วจะกลับไหมเนี่ยหรือจะอยู่ตรงนี้ต่อ นะ จะนอนนี่ปะ
ๆหมดนอนแล้วเนาะ <laughs> หมดนอน
<laughs> เอาบอกพี่น้องเนี่ยเข้ามานี่ เป็นยังไงคือกลางๆมากคือยังหูหมองนี่ผมได้แนะนำ
อ่าก็คือมีพี่พีอ่าสหายสายลมค่ะเป็นคนแนะนำค่ะพี่พีแบบคือว่าคนที่พาเราเที่ยว
ครับ
ก็คือสหายสายลมแบบพี่พี่พี่เขาแบบเป็นคนกรุงเทพด้วยเนาะแล้วก็แบบเขาก็ก็แบบพาแล้วพวกเรามาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือนี่คือเป็นเป็นตึกอ่าเป็นไอคอนสยาม
สยามวอเตอร์ฟรอนต์เรสซิเดนต์นะไอคอนสยาม
โอ้โห จะเป็นคอนโดใช่ไหม
เป็นโรงแรมนะคอนโด
เป็นโรงแรม เป็นโรงแรมแบบสวยแบบสูงมาก
ว้าววิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
นี่น้องนี่นี่
โอ้โห
แพงมากเลยนะครับเนี่ย
ว้าว
ดูดูดูต่างชาติไอ้โบไม่
ยอด
นี่ต่างชาติเขายังเนี่ย
ไปไหนเลยอะ ยังถ่ายรูปอยู่เลยอะ
เห็นไหม
ยังถ่ายรูปอยู่เลย โอ้โห
ขนาดฝนตกนะ
ไม่กลัวฝนครับไม่กลัวฝน
ขนาดฝนตกท่ามกลางสายฝนนะ
เขาอาจจะมาแบบว่า
ฮันนีมูนฮันนีมูน
ฉลองความรักฮันนีมูน
ใช่ว่าเราสู้ชีวิตแล้วพี่พี่เขายิ่งสู้ชีวิตกว่าเราอีก โอ้โห
ถามจริงๆขึ้นมาจังซี่นี่ความรู้สึกแรกที่ได้ขึ้นมาเหยียบมายืนตรงนี้นะขอขออภัย
จุดนี้
ความรู้สึกแรกที่น้องนุ่นได้มาเห็นด้านหน้านี่คือยังไงอะความรู้สึกแรก
ก็คือตื่นเต้นประทับใจ อึ้ง เพราะว่าไม่เคยเห็นมุมสูงขนาดเนี้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดชั้นแล้วนะพี่ๆแล้วก็แบบคอยลงมองลงไปอ่ะเห็นแบบวิวสูงสูงแบบอ่าวิวสูงสูงแบบกรุงเทพแล้วก็เห็นเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นเรือวิ่งผ่านไปผ่านมาอะไรประมาณเนี้ยแบบมันก็แบบทำให้เราประทับใจแล้วก็แบบมันทำให้เราแบบออนซอนมาก <laughs> แมน
ซับซ้อนเลยนะ
ออนซ่อนแปลว่าอหย่าง
ออนซอน ออนซอนแปลว่า
แมงจีซ่อนจังซี่นะแมงจีนูนจังซี่บ่
บอแมนบอแมนบอแมนแบบประทับใจแบบประทับใจแบบยังไงเดียก็
ตะลึงงึง
คือ
ประทับใจ
คือออนซ่อนแปลว่ามหัศจรรย์ใจ
แม่นมหัศจรรย์ใจ
ประมาณนั้นเนาะ
โดยแม่น
คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ย
แบบอึ้งมาก
ถ้าจินตนาการคือจังความฝันฝันถึงสวรรค์นะพี่น้องนะ
อุ้ยเหมือนโลกนิยายอ่ะ
นี่ครับ คือสิ่งที่เราขึ้นมาด้านบนเราจะเห็นเนี่ยตึกที่มีรูปทรงแปลกตา
ใช่ใช่
นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นตึกวิว
มีหลายหลายหลายแบบมีตึกหลายแบบ
ก็จะเป็นตึกนู่นเห็นไหมตึกที่มีรูปทรงเหมือนปวกกัดเนี่ย
โอ้โหแมนแมน
จะเป็นตึก King Tower มหานครจุดตึกที่มีจุดชมวิวสูงที่สุดนะจุดชมวิวนะไม่ใช่ว่าตึกที่สูงที่สุดนะจุดชมวิวที่สูงที่สุดในประเทศไทย
จริงเหรอ จุด จุด ชมวิวโอ้โห
นะ เป็นตึก King Tower มหานคร
โอ
นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น
้
Unique Tower
ว้าว
ถัดไปก็จะเป็นสะพานตากสินนะหรือว่าสะพานสาทร
โอ้โห
เราจะเห็นนี่เลยคือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีความสำคัญยังไงกับกรุงเทพมหานครน้องนุ่นรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะมีความสำคัญยังไงอะ
นอกจากป่านอกจากจะเป็นแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวเกษตรกรเนาะนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยายังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสายเลือดที่สำคัญนะของกรุงเทพมหานคร
อ๋อ อ๋อ
คือแหล่งท่องเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยาเราจะสังเกตเห็นว่าเรือที่ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยาคือเขาจะไปชมความงามนะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อใช่แล้ว
ฝั่งธนและฝั่งพระนคร
ว้าว
นะฮะแม่น้ำเจ้าพระยานี่คือสำคัญมาก
ใช่แล้วค่ะพี่พี่ คือแบบเราล่องเรือไปใช่ไหมเราเห็นแต่ภาพสวยงามบรรยากาศที่ดีดีโอ้โหบรรยากาศโคตรดีอ่ะเวลาล่องเรือแบบบรรยากาศแบบสดชื่นมากมีอายน้ำขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย
เรา
ถ้า
เอาอย่างนี้น้องนุ่นน้องนุ่นคิดว่าการที่มาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยคุ้มค่ามากแค่ไหนกับตัวเรา
คุ้มค่ามากๆเลยค่ะพี่พี่คือแบบเราได้มาท่องเที่ยวเราได้ได้เห็นสิ่งสวยงามที่ประเทศไทยอะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นอะไรประมาณเนี้ยเราอะไรที่แบบไม่เคยเห็นใช่ไหมมันก็เป็นสิ่งที่แปลกตาสำหรับเรามากแล้วก็แบบด้วยความที่แบบเราอยู่บ้านสปปลาวใช่ไหมเราก็แบบไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้อันตอนนั้นก็ไม่มีตังค์ไปไปเที่ยวอ่ะก็คือวันแต่แต่ว่าตอนเนี้ยเราได้มาประเทศไทยแล้วเราก็หาเงินแล้วก็เราก็อยากเที่ยวด้วยอะไรประมาณเนี้ย
คือคือก็แสดงว่าประเทศไทยก็มีความสำคัญกับเรา ใช่ไหม
สำคัญมากๆเลยแหละสำคัญมากๆใช่
ก็เอาง่ายๆคือประเทศไทยนี่มีบุญคุณกับเรา เราใช้อินเทอร์เน็ตเป็นก็เพราะ
ประเทศไทย
มีโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์เป็นก็เพราะ
ประเทศไทย
เล่น YouTube เป็นทำ YouTube เป็นก็เพราะ
ประเทศไทย
โอ้โหแล้วแบบนี้เราจะจะรักประเทศไทยไหม
รักประเทศไทยจ้าหนูรักประเทศไทยมากๆเลยแหละค่ะพี่พี่คือแบบ หนูไม่มีอะไรเลยแบบตอนอยู่บ้านอะตอนหนูไปหาเงินที่ประเทศลาวหนูก็แบบยังไม่ได้อะไรเพราะหนูมาได้ก็คือมาได้ที่ประเทศไทยเพราะว่าหนูรักประเทศไทยมากๆเลยค่ะตอนเนี้ย หนูแบบอยาก
ก็ แสดงว่ามีอยู่มีกินเพราะ
เพราะประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าฝนตกเราเข้าไปร่มดีกว่าก่อนนะ
แรงมากไป
ป่ะ มันจะมันจะ
<laughs> เราตรงเรา เราจะสู้ชีวิตกัน
เราจะ
เข้ามาอีกรอบหนึง
ยืนยืนชูชีวิตมากเกินไปแล้วตอนนี้
มาอีกรอบเลย
เดี๋ยวชีวิตเดี๋ยว
เดี๋ยวชีวิตเราจะมายืน
ชีวิตจะดับนะ
เดี๋ยวชีวิตเราจะจะดับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมครับหน้าฝนนะครับก็จะถึงวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับที่แปดนะครับตามอุตุนิยม รายงานมาเนาะพี่น้องเนาะไปใช้กันแล้วแต่ก็ต้องเบิ่งดูแลสุขภาพให้ตัวเองนี่น้องนุ่นมาฟรีแล้ว มามาน้องนุ่น เอาอย่างนี้กัน
อาอาก็ทักมาแล้วโอ้ยอยากไปวัดพระแก้วจังเลยเสียดายหยุดไม่ตรงกัน
อาคนไหน
อ่าคนที่มาทำงานที่ประเทศไทยแหละ
เขารู้ได้ไงว่าเราเป็นพระแก้ว
ก็อัพคลิปลงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อแสดงว่ามีคนอิจฉาเรา
ไม่ไหวแล้ว
ใช่
บอกคนมาต้องอิจฉาฝากบอกคนเนี้ย
มีคนอีสานน้องนุ่นแล้วจ้าน้องนุ่นได้เข้าไปกราบวัดพระแก้วแบบมีอาทักมาแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนทักมาแบบว่าโอ้ยอยากไปด้วยจังเลยอยากไปด้วยจังเลยอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหน้องนุ่นก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาก่อนเพื่อน
เอา เอาอย่างนี้น้องนุ่นคือท้ายๆคลิปนี้นะพี่อยากให้น้องนุ่นฝากขอบคุณประเทศไทยด้วยนะครับว่า ว่าเราเราได้อะไรจากประเทศไทยหนึ่งให้น้องนุ่นบอกถึงว่าเราได้อะไรจากประเทศไทยบ้างแล้วก็ให้น้องนุ่นขอบคุณประเทศไทยแล้วก็ฝากเพื่อนๆ
น้องนุ่นก็ขอบคุณประเทศไทยมากๆเลยนะคะที่แบบน้องนุ่นแบบมี แบบว่าได้ทุกได้นู่นนี่นั่นกับให้พ่อให้แม่อะไรประมาณเนี้ยก็เพราะแบบน้องนุ่นมาทำงานที่ประเทศไทยจริงๆค่ะเพราะว่า หนูพูดความจริงค่ะคือแบบว่าหนูตอนตอนหนูอยู่ที่ประเทศลาวหนูก็ยังไม่ได้อะไรใช่ไหมคะเพราะว่าหนูมาทำงานที่ประเทศไทยแล้วหนูก็ได้ความรู้ได้เงิน ได้นู่นนี่นั่นให้พ่อกับแม่อะไรประมาณเนี้ยได้สร้างความฝันของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ได้เห็นสิ่งแปลกๆได้เปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองได้ท่องเที่ยวได้อะไรแบบ ให้กับชีวิตน้องนุ่นอ่ะแบบคือดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาอยู่จุดนี้ถึงแม้น้องนุ่นตอนนี้ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมายแต่ว่าน้องนุ่นก็ดีใจค่ะเพราะว่ามาถึงครึ่งทางแล้วอะ แต่ก่อนไม่มีอะไรเลยจริงๆไม่มีอะไรแม้แต่แบบไฟฟ้าอะไรก็แบบไม่มีเลยต้องแบบ ต้องแบบอยู่กับต้องแบบต้องแบบต้องขอคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ ชีวิตน้องต้องแบบโคตรลำบากจริงๆตอนเมื่อก่อนอะแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วแบบน้องนุ่นก็ดีใจที่แบบได้สร้างความฝันให้พ่อกับแม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ น้องแบบโคตรๆเลยแหละขอขอบคุณประเทศไทยมากๆนะคะขอบคุณสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสน้องนุ่น เพราะว่า ทุกๆโอกาสนะน้องนุ่นจะแบบรับเอารับมาเสมอแหละค่ะเพราะว่าน้องนุ่นอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรประมาณนี้ค่ะคลิปนี้น้องนุ่นก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ไอโบ้ด้วยเด้อจ้าแล้วก็ฝากช่องนั่นเด้อจ้าชื่อช่องน้องนุ่นสาวลาวเด้อจ้า
มีอีกหนึ่งคำถามที่อยากถามตอบตามใจตัวเองเด้อ มี FC ฝากมาเป็นหยังน้องนุ่นคือบ่เว้าภาษาลาว
แม่น FC หลายคนน่ะอยากให้น้องนุ่นน่ะพูดภาษาลาว
แล้วเป็นหยังคือจั่งเว้าภาษาไทย
มันจังเป็นตาฮัก มันอยู่มาอยู่ประเทศไทยแล้วมันก็พูดไทยปนลาวปนไทยประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆใช่อยากให้น้องนุ่นพูดภาษาลาวแม่นบ่จ้ะ ก็คือก็ก็เว้าได้นะแต่มันก็จะเป็นไทยซับละถ้าลาวซับลาวซับไทยอย่างประมาณนี้แหละ
ขอเหตุผลหน่อยเป็นหยังคือเว้าภาษาไทย
แต่ คือพูดกับคนไทยเยอะ
ญ้อนว่าที่พี่ทำงาน
ที่ทำงานที่ทำงานพูดกับคนไทยเยอะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบต้องพูดภาษาไทยค่ะเพราะว่าน้องนุ่นก็แบบ ที่แรกก็พูดภาษาลาวแหละแต่แบบว่าภาษาไทยมันเข้าสมองแล้วอะก็คือ <laughs> ลาวครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่งอหย่างประมาณเนี้ย
เขาสิว่าน้องขายชาติเด้
โอ้ยขายชาติจั่งใดก็ยังบ่ได้ลืมมันยังบ่ได้ลืมประเทศลาวเนาะจ้ะก็คือแบบบ่ได้ขายชาติบ่ได้อิหยังก็คือแบบยังรักประเทศลาวคือเก่าแต่ว่าก็ยังเว้าคือประเทศลาวคือเก่าก็ ก็บ่ขายชาติติบ่หรือจั่งใด แล้วแต่คนสิคิดอะเนาะเราก็ก็เหนื่อยอะ <laughs> แค่ใช้ชีวิตก็เหนื่อยแล้วอะพี่ก็แค่ชีวิตก็เหนื่อยแล้วจะมาสนใจอะไรกับคำพูดของคนอื่นช่างเขาเถอะ ทำงานก็เหนื่อยมากพอแล้ว
โอ้
ว้าว ฝนหยุดตกแล้ว วู้
ทึ่งตะลึงไหม
อึ้งมากฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนี
นี่่ เราจะเห็นอะไรน้องนุ่นเห็นอะไร โอ้โห
เรือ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 มาแล้ว โอ้โห วู้ อยากร้องดังๆให้คนทั่วโลกได้ยินเสียงเรา
งามบ่น้องงามบ่
<laughs> สวยงามมาก โอ้โห สวย
สวยบ่
สวยงามมากแบบ บรรยากาศโคตรดี ยิ่งแบบฝนฝนตกหยุดอะไรแบบเนี้ยบรรยากาศโคตรดี
อื้อหือมื้อนี้ดีใจหลายที่ได้พาน้องสาวหล่ามาเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบเองก็ถือว่า อ่าได้พาน้องนุ่นมาเป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้เห็นวิวสวยๆงามๆแบบนี้นะครับของเมืองไทยนะฮะก็อื่นแต่ขอขอบคุณนะฮะห้างไอคอนสยามนะครับที่มีสถานที่งามๆให้พวกเราได้อ่านำเสนอเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ชมท่านใดนะฮะหรือว่าไอ้น้องเฮาที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเนาะอยากจะมานะบ่าวโบก็แนะนำให้มาได้เนาะพี่น้องเนาะการเดินทางแสนสะดวกสบายนะฮะอ่า บี ที เอส นะฮะนั่งรถ บี ที เอส มาลงที่สะพานตากสินนะครับแล้วก็ข้ามเรือมานะฮะหรือว่าจะนั่งรถ อ่ารถเมล์นะครับรถเมล์มาจากพระประแดงนะฮะก็สายหกนะครับมาได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาบูเองขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะฮะสนับสนุนพวกเราโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สำบายดีน้องนุ่นสบายดี สบายดีสหายสายลมบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว ว้าวประเทศไทยนะสวยงามนะฮะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะที่มาถ่ายรูปเซลฟี่งามๆสวยๆดีครับพี่น้อง โอ้โห